สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับ TNS Auto Service กระทุ่มแบน วันนี้เราจะพาไปชมอะไรเด็ดๆนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการแปลงรถนะครับทั้งคันเลยนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานใหญ่มากที่เราได้ทำให้กับลูกค้านะครับของพี่ต้นนะครับที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่ต้นเขาก็ได้เสาะหามาหลายๆที่นะครับที่มีการแปลงหรือการอะไรเนี่ยก็คือดูแล้วคือเขามาดูที่ทางเพจของเรานะครับ TNS Auto Service แล้วก็ได้มีความถูกใจนะครับกับการแปลงการทำงานของเรานะครับ จึงมั่นใจมาไกลจากชลบุรีเพื่อที่จะมาแปลงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ ว่าทีเด็ดของเราที่ทำให้พี่เขาเนี่ยออกไปได้ประมาณไหนนะครับ ว่าจะดีประมาณไหนแล้วก็จบประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ กับตัวรถที่ทำออกมาสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น D-Max กลับใจนะครับ ที่ผมได้ได้ทำออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือเป็น D-Max ตัว Gold Series นะครับ แล้วเราจะแปลงกันเป็น สองพันยี่สิบ เราจะดูว่าทำได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ผลงานที่เราได้ทำออกมาแล้วนะครับ คือ D-Max ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นตัว Gold Series นะครับ ได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็น D-Max สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผม เพื่อนๆดูกันออกไหมว่ารถตกลงเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยครับ ทางช่างทีมงานของเราได้มีการแปลงทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งยึด หรือว่าเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับพวกที่ยึดติดตั้งตัวกันชน พวกฝากระโปรงนะครับ หรือว่าแก้มบังโคลนทุกๆอย่างเนี่ยได้มีการสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยทางทีมงานของ TNS Auto Service กระทุ่มแบนหมดเลยนะครับ เพื่อที่ให้มีความลงตัวและเข้าที่เข้าทางกับตัวรถมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าด้านฝากระโปรงเนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ของทาง TNS นะครับ ทางเราได้ใส่เข้าไปคือเป็นแบรนด์ TNS กระทุ่มแบนนะครับผม แล้วก็เป็นตัวคาร์บอนนะครับ ก็คือเป็นลาย เอฟ วัน นะครับผม ชุดด้านหน้ากระจังหน้าก็จะได้มีไฟหน้า สองพันยี่สิบ กระจังหน้า สองพันยี่สิบ นะครับ พร้อมกันชนนะครับ ความเข้ารูปความสนิทของตัวด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวขอบไฟนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ความสนิทแนบ ทุกๆอย่างเนี่ยเราทำออกมาได้ค่อนข้าง balance กันมากนะครับ รูตำแหน่งยึดทุกอย่างคือมั่นคงแข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าตำแหน่งยึดเราสร้างขึ้นมาใหม่จากช่างผู้ชำนาญการโดยตรงเลยครับผม พวกแก้มบังโคลนความเข้ารูปนะครับ กับตัวประตูที่รับกับประตูเก่าที่เป็นตัว D-Max ศูนย์เจ็ด เราก็ได้มีการตัดแต่งให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้ balance กับตัวชุดเก่ากับชุดใหม่ด้วยครับผม ชุดประตูนี่ก็จะเป็นของทาง TNS กระทุ่มแบนนะครับผมเป็นตัวคาร์บอนของทางเราลาย เอฟ วัน นะครับเพื่อนๆเพื่อนลองดูความละเอียดของงานแล้วก็ความเงาความฉ่ำของแลกเกอร์ตัวรถนี่เราจะใช้เป็นแลกเกอร์นกแก้วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชุดประตูคาร์บอนก็เคลือบด้วยแลกเกอร์นกแก้วนะครับเพื่อความเงาความทนทานความแข็งแรงของการใช้งานด้วยครับผม แล้วก็ชุดลูกกระบะนะครับกระบะนี่เราก็จะได้มีการเบิกอุปกรณ์ทั้งหมดมาพวกกระบะเนี่ยเอามาติดตั้งโดยการแปลงทั้งหมดของทางเรานะครับเพื่อนๆไปชมกันนะครับ ด้านข้างนะครับทำทางเราทำให้มัน balance กับตัวรถเดิมนะครับ ใช้ตัวของใหม่ ทำเข้าหาตัวเก่านะครับเพื่อให้ลงตัวที่สุดนะครับ ได้มีการแปลงนะครับฝาถังน้ำมันก็จะเป็นฝาตัวใหม่เลยนะครับขึ้นมาตัวเบ้ายึดน้ำมันเราก็จะใช้เป็นของตัวใหม่แปลงใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อให้มันเข้ากันนะครับผมเวลาใช้งานได้ แผงกระบะก็ความเข้ารูปนะครับของไฟท้ายนะครับที่เราแปลงนะครับเพื่อนๆดูความเข้ารูปนะครับความสนิทแนบ สองพันยี่สิบ ที่เราได้ทำนะครับ ฝากระโปรงด้านท้ายก็เป็น สองพันยี่สิบ เต็มระบบเลยนะครับอุปกรณ์ครบมือเปิดโครเมียมด้านในเป็นอุปกรณ์ของ สองพันยี่สิบ หมดนะครับเป็นฝาท้าย เอฟ วัน ลาย TNS เหมือนกันนะครับ ความเงาความฉ่ำไม่ต้องพูดอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องนี้ของเราเน้นคุณภาพให้กับลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ตัวสีตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินมุกน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเรื่องความเงาความฉ่ำเพื่อนๆดูด้วยตาไม่ต้องมองเลยนะครับว่าไม่เงานะครับหรือเงาไม่เงานี่ดูได้จากผลงานได้เลยครับผม เงาไม่เงาดูเลยครับผมเพราะว่าแลกเกอร์ของเราเป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับประเทศเยอรมันนะครับความแข็งแรงอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม ด้านในลูกกระบะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในลูกกระบะกันครับ ด้านในลูกกระบะก็คือด้านในเนี้ยก็คือว่าเราได้มีการแปลงนะครับด้านในที่ค่อนข้างตรงรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตำแหน่งยึดของตัวของตัวหูยึดนะครับนี่ครับ ด้านสันนี่เราก็จะทำสันให้เข้ามา ให้มันรับกันนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างยากมากแต่ก็คือไม่ยากสำหรับเรานะครับเราสามารถที่จะ control ให้มันออกมาสวยงามได้นะครับ ด้านประตูก็เป็นเช่นเดิมนะครับเป็นตัว TNS ครับผมชุดประตูคาร์บอน เป็นไงครับเพื่อนๆวันนี้นะครับที่เราได้นำเสนอออกไปถูกใจใครบ้างครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับผมแล้วก็ผลงานดีๆอย่างนี้อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยๆแบบเออบอกต่อหรือว่ามีใครที่สนใจที่จะทำทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับที่จะทำเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปคุยกับลูกค้านะครับพี่ต้นนะครับว่าพี่ต้นเขารู้สึกมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างที่อยากทำรถคันนี้ออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับผมได้ครับเดี๋ยวพาไปคุยกับพี่ต้นครับพี่ต้นเชิญหน่อยครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นพี่ต้นรู้สึกยังไงบ้างกับรถที่ทำออกมาผลงานที่ทางอู่
ครับสวัสดีครับ
TNS ได้ทำออกมาครับพี่ณตอนนี้ตอนเนี้ยทำออกมาครบแบบเนี้ยพี่โอเคไหม
โอเคครับ ตกใจเหมือนได้รถใหม่ไปเลยครับผม
ดีที่เราไม่ต้องไปซื้อรถใหม่แล้วเป็นหนี้ด้วยนะพี่นะ
ครับผมถูกต้องครับ
เราเราเป็นเราซื้อรถใหม่เราก็ต้องมีเงินดาวน์เราก็ต้องมานั่งผ่อน <laughs> ในยุคแบบนี้นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
คือเป็นตอบโจทย์มากกับการที่เราได้ทุ่มเงินหนึ่งก้อนโดยที่มันไม่สูงมากและทำให้ได้รถออกมาใหม่และให้พี่ใช้ได้อีกนานนะนะพี่นะ
ครับผม
ครับแต่พี่ดูโดยรวมพี่ว่าโอเคไหมพี่มันสวยงามไหม
โอเคครับลงตัวมากเลยครับผม
ตรงตัวสีสันทุกอย่างตามที่ต้องการ
ครับผมถูกใจเลยครับผมถูกใจเลยครับ
ใจเลยนะพี่นะ ได้เลยพี่ขอบคุณมากเลยครับก็วันนี้ผมกับพี่ต้นก็จะส่งรถให้พี่ต้นแล้วกลับไปใช้งานแล้วนะพี่นะวันนี้ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆช่วยเข้าไปดูและกดไลค์กดแชร์ให้เพจเรา TNS Auto Service กระทุ่มแบนเพจหลักนะครับเพจนี้เพจเดียวที่เพื่อนๆติดตามแล้วก็จะดูข่าวสารข้อมูลนะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าทักเข้ามาทางเพจก็ได้เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบให้ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะครับวันนี้เราก็จะนำเสนองานของเราที่เป็นชิ้นงานใหญ่เท่านี้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยครับผมครับสวัสดีครับครับ